เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยด้วย อากาศก็ดีเลยครับ โปร่งโล่งสบาย มีเพื่อนบ้านแบบกระจายกระจายครับ ไม่เปลี่ยวแต่ก็ไม่แออัดครับ ตัวบ้านก็ยังมีพื้นที่เหลือไว้จัดสวนหย่อมนั่งเล่นกันได้ อากาศดีมากเลยนะครับกว้างๆ พื้นที่ เก้าสิบ ตารางวาครับ มีที่เหลือรอบบ้านครับ มีศาลาไว้นั่งเล่นด้วย บ้านใหม่ครับ แปลงนี้บ้านใหม่ๆเลย ขายถูกๆครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท บ้านเดี่ยวสร้างใหม่ครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ ปลูกใหม่แทบจะไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้ หายากมากนะครับ นี่ครับ ตัวบ้านสวยพื้นที่กว้าง เทปูนไว้ให้รอบบ้านครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นสนามหญ้าด้วยทีเดียว มีสระน้ำ มีน้ำตกครับ เอาไว้จัดสวนหย่อมกันสวยๆ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ ใกล้โรงพยาบาลแค่หกกิโล ใกล้เซเว่นปตทหกกิโล ตัวบ้านสวยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆ เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ